สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกันอีกครั้งหนึ่งกับผมโด่งสาธรนะครับ ครั้งนี้ผมก็มีหัวข้อที่อยากจะมาแบ่งปันนะครับ หัวข้อในวันนี้คือเสน่ห์ของพระสมเด็จนะครับ พอพูดถึงตรงนี้ผมว่าน่าจะโดนใจ นักสะสมพระเครื่อง ทุกคนนะครับตั้งแต่ มือสมัครเล่นจนถึงระดับ มือพระการหรือเซียนพระ ในระดับประเทศทุกท่านนะครับ ไม่มีใครหรอกครับที่เป็น นักสะสมพระแล้วบอกว่าไม่ชอบพระสมเด็จ <coughs> การนี้ผมก็มีหัวข้อในเรื่องของ <coughs> เสน่ห์ของพระสมเด็จนั่นเองนะครับพูดแล้วเสียงมันหายลงไปนะฮะครับไม่เป็นไรนะฮะ ก็เรามาส่องกันไปคุยกันไปนะครับ ในหัวข้อเสน่ห์ของพระสมเด็จนั่นเองนะครับนะฮะ ครับก็ นะครับก็ มาดูกันนะครับว่าพระสมเด็จมีเสน่ห์ยังไงกันนะครับ ครับก็ดูจากรูปคนนี้ก่อนนะครับอันนี้เป็นสมเด็จบางขุนพรหมพิมพ์เส้นด้ายนะครับพิมพ์เส้นด้ายนะครับดูอยู่ในกรอบก่อนนะครับ ผมก็ไม่ได้ใส่ตลับทองเพราะว่า ผมต้องเอาไว้สอนลูกศิษย์ด้วยนะครับแล้วก็เป็นการง่ายนะครับที่จะ เอาไปดูเอาไปส่องเอาไปสอนกันในที่สาธารณะนะครับเพราะถ้าใส่ตลับทองมันจะโดดเด่นมากนะครับ เราดูจากตรงนี้ก่อนนะเราลองขยายดูนะครับ นะฮะของเสน่ห์ของพระสมเด็จ อันนี้เรามาดูกันในสมเด็จบางขุนพรหมพิมพ์เส้นด้ายสภาพสมบูรณ์ไม่มีหักนะครับไม่มีหักนะครับ ทีนี้เรามาดูกันว่า พระสมเด็จนั้นมีเสน่ห์ยังไงนะครับนะผมก็จะแกะออกจากตลับ แต่คงไม่เอาออกมาหมดนะครับ ก็ลองมาดูกันเนี่ยนะครับนะลักษณะของพระสมเด็จพิมพ์เส้นด้ายดูง่ายๆสภาพสมบูรณ์ไม่มีหักนะครับ ก็จะมีแค่ เนื้อเปิดตามธรรมชาติข้างๆนี่เองนะครับ พระสมเด็จเนี่ย มีเสน่ห์ยังไงครับเรามาส่องกันไปดูกันไปนะครับ เรามาดูกันนะฮะว่าพระสมเด็จเขามีเสน่ห์ยังไงนะครับ เราดูกันตั้งแต่คาบกุ นะครับ เราดูคาบกุนะครับเรามาดูกันนะฮะ เรามาดูพระพักตร์ดูเกศกันนะครับ ดูลักษณะซุ้ม นะครับลักษณะการซุ้มนะครับรู้ลักษณะของการ ธรรมชาติของความเก่าของการแตกลายงา เล็กๆน้อยๆนะฮะเห็นไหมฮะลักษณะการยุบของธรรมชาติของพระสมเด็จ ที่ไม่ใช่แกล้งยุบหรือทำเก๊ขึ้นมานะครับแต่เป็นลักษณะการยุบตัวที่เกิดจากอายุมากกว่า160ปีนะครับ พระสมเด็จโตพรหมท่านสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีท่านมรณะตั้งแต่ปี 2415 นะครับ ตอนนี้ปี 2564 นะครับ ก็เฉลี่ยไปเฉลี่ยมานะครับ ก็มรณภาพมาร่วมประมาณ 150 ปี แต่ผมคาดว่าท่านคงไม่มาสร้างพระเอาตอนที่ท่านจะมรณภาพ คุณผู้ชมว่าจริงไหมฮะโดยเหตุและผลนะครับ เพราะนั้นคือท่านผมสันนิษฐานเอาแบบ ไม่แม่นยำโดยประมาณถ้าท่านมรณภาพประมาณปี 2415 นะครับหมายความว่าท่านอาจจะสร้างพระโดยเฉลี่ยประมาณปี 2400 บวกลบ ถ้านับจากปี 2400 บวกลบนะครับก็ ถึงปีนี้ 2564 ก็ท่านน่าจะสร้างพระโดยเฉลี่ยประมาณ 160 ปีขึ้นไป อายุของพระสมเด็จนะครับน่าจะมีอายุ โดยเฉลี่ยประมาณ 160 กว่าปีขึ้นไปนะครับเพราะฉะนั้นความเก่าและความเป็นธรรมชาติของพระสมเด็จ ไม่ว่าจะเป็นสมเด็จวัดระฆังหรือสมเด็จบางขุนพรหมนะครับ อายุเฉลี่ยพระไม่ต่ำกว่า 160 ปีอย่างแน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ พระอายุประมาณ 160 ปีขึ้นไปโดยเฉลี่ยประมาณนะครับ เขาจะต้องมีธรรมชาติของความเก่าอย่างไร นะครับแบบไหนยังไงนะฮะ นะครับซึ่งตรงนี้นะครับ ก็ มันอยู่ที่ คุณได้มีโอกาสเห็นพระแท้แค่ไหนอย่างไรนะครับผมเคยพูดใน นะครับใน คลิปหลายคลิปนะครับว่าที่ผมทำมานะครับ เซียนพระแตกต่างจากนักสะสมพระเพียงข้อเดียวนะครับ ข้อนั้นคือนะครับ เซียนพระเห็นพระแท้มากกว่านักสะสมพระทั่วไป และที่สำคัญเขาเห็นพระแท้มากกว่านักสะสมพระทั่วไปนะครับพระองค์นี้นะครับเรามาดูนะฮะทีนะครับพระองค์นี้เป็นสมเด็จนะครับบางขุนพรหมพิมพ์เส้นด้าย นะครับ ที่มีธรรมชาติสวยงามนะครับ ตอนนี้หัวข้อในวันนี้เนี่ยพระสมเด็จนะครับ เสน่ห์ของพระสมเด็จเป็นยังไง เดี๋ยวมาเจอหน้ากันหน่อยดีไหมครับ หวังว่าอันนี้จะเป็นหอมปากหอมคอประมาณ5นาทีเศษนะครับเดี๋ยวเรามาคุยกันนะครับว่า เสน่ห์พระสมเด็จ มันเป็นยังไงกันนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับผมอีกเช่นเคยกับผมโด่งสาธรนะครับ คราวนี้ผมมีหัวข้อที่ถูกใจกับนักสะสมพระเครื่องทุกคนแน่นอนเลยนะครับหัวข้อในวันนี้คือเสน่ห์ของพระสมเด็จ พอพูดถึงพระสมเด็จนะครับ แน่นอนครับผมว่าคนที่ชอบพระเครื่องนะครับ ตั้งแต่มือสมัครเล่นหรือชาวบ้านเลยนะครับจนถึงระดับเซียนระดับประเทศไปจนถึงผมว่าอาจจะไปจนถึงนายกรัฐมนตรีของประเทศนะครับ แล้วก็ประชาชนทั่วไปนะครับพ่อค้านักธุรกิจนักการเมืองข้าราชการตำรวจทหารทุกคนนะครับไม่มีใครไม่ชอบพระสมเด็จนะครับแน่นอนครับพระสมเด็จจึงเป็นเสน่ห์ อย่างมากมายของคนที่ เป็นคนไทยและโดยเฉพาะชายไทยเอาอย่างนั้นเลยเกือบทุกผู้ทุกนามผมใช้คำว่าเกือบ นะครับ แล้วดิ้งเฉพาะนักสะสมพระเครื่องมือสมัครเล่นจนถึงระดับเซียนพระระดับประเทศเนี่ยนะครับไม่มีใครปฏิเสธครับที่จะไม่ชอบหรือไม่รักพระสมเด็จเพราะพระสมเด็จคือจักรพรรดิของพระเครื่องพระสมเด็จคืออันดับหนึ่งของพระเบญจภาคี ซึ่งผมคงไม่ต้องพูดว่าเบญจภาคีมีอะไรบ้างมันจะเสียเวลานะครับพอพูดถึงพระสมเด็จ ที่เป็นที่ใฝ่ฝันและปรารถนาอย่างที่สุดของคนทุกคนที่ชอบพระเครื่องเนี่ยนะครับ ในทุกระดับที่ผมพูดไปแล้วเนี่ยนะครับทำให้ผมย้อนขออนุญาตท่านผู้ชมคลิปนี้อาจจะนานนะครับแต่มันพูดถึงพระสมเด็จมันเร็วไม่ได้นะครับก็ นะครับสมัยเด็กๆนะครับ สมัยเด็กๆเนี่ยนะครับผมมีลุงของผมซึ่งเป็นพี่ชายของพ่อผมนะครับลุงของผมเนี่ยนะครับกับป้าของผมเนี่ยนะครับเปิดร้านตัดผมนะครับร้านตัดผมอยู่แถวไปรษณีย์กลางถนนเจริญกรุงถามคนรุ่นเก่าจะรู้นะครับว่าไปรษณีย์กลางอยู่ตรงไหนนะครับตรงข้ามไปรษณีย์กลางจะมีซอยเจริญกรุง 2-3 ซอยที่ตรงข้ามตลอดแนวรั้วแต่เป็นฝั่งตรงกันข้ามนะครับ ก็จะมีร้านตัดผมเข้าซอยมาประมาณสัก 7-8 ห้องแถวนะครับซ้ายมือก็จะมีร้านตัดผมเก่าๆอยู่ร้านหนึ่งปัจจุบันปิดไปแล้วนะครับปิดไปผมว่าเฉลี่ยประมาณปิดไปประมาณสัก15 ปีถ้านับจากตอนนี้นะครับ นะฮะ ก็ ร้านตัดผมร้านนี้ชื่อร้านตัดผมประดิษฐ์นะครับลุงของผมเป็นเจ้าของนะครับกับป้านะครับ ลุงจะเปิดร้านตัดผมลุงเป็นเจ้าของร้านแล้วก็แน่นอนครับเตี่ยของผมก็จะไปตัดผมที่ร้านของลุงนะครับที่ไปรษณีย์กลาง และตลอดช่วงเวลาที่ผมอายุประมาณ 4-5 ขวบนะครับไปจนถึงประมาณสัก15แล้วก็โดยเฉลี่ยประมาณช่วง10 ปีของชีวิตของผมตอนเด็กจนถึงวัยรุ่นตอนต้นเนี่ยนะครับผมมักจะติดตามเตี่ยไปหลายครั้งนะครับเพื่อไปเป็นเพื่อนเตี่ยตัดผมและตัวผมก็ตัดผมและคนที่ตัดผมก็จะเป็นลุงของผมกับ ช่างสนิทสนิทบางคนที่ผมก็เรียกเป็นลุงทุกคนนะครับในร้านตัดผมประดิษฐ์นั้นนะครับนะฮะ ก็ตลอด10 กว่าปีนั้นผมได้มีโอกาสคุกคีนะครับลุงของผม นะครับเป็นเจ้าของร้านตัดผมอย่างที่กล่าวมาแล้วนะครับ ถ้าคนรุ่นเก่าๆจะรู้เลยนะครับผมว่าปัจจุบันก็ยังเป็นอย่างนั้นอยู่นะครับร้านตัดผมจะเป็นแหล่งกิจกรรมอยู่3กิจกรรมแน่นอนครับกิจกรรมแรกคือการตัดผมเป็นร้าน barber ร้านผู้ชายนะครับอย่างที่สองเลยครับก็คือเป็นศูนย์รวมของการโขกหมากรุก คงจะเป็นเพราะว่าที่ร้านเอาไว้บริการนะครับเอาไว้บริการ ลูกค้าที่มานั่งรอตัดผมนะครับ และ กิจกรรมที่3ก็คือเป็นแหล่งโม้เมาเรื่องเกี่ยวกับพระเครื่องนะครับ ถ้าคนรุ่นเก่าจะรู้ดีนะครับปัจจุบันก็ยังเป็นอยู่นะครับแต่อาจจะไม่เจ้มจน <laughs> เหมือนกับคนสมัยก่อนนะครับ ลุงพ่อผมก็เป็นเตี่ยผมเนี่ยพ่อผมเนี่ยก็จะเป็นคนที่ชอบผสมพระเครื่อง ลุงผมก็ชอบสะสมพระเครื่องนะครับแล้วก็ตรงนั้นจะเป็นแหล่งศูนย์กลางแหล่งหนึ่งนะครับในการซื้อขายแลกเปลี่ยนพระเครื่องแบบ บ้านๆนะครับซื้อขายกันหลักร้อย นะครับถ้าถึงพันก็ถือว่าแพงมากนะครับ นะฮะก็มีการแลกเปลี่ยนและเป็นที่โมเมานะครับผมมักจะได้ยินคำว่าพระสมเด็จกับเตี่ยผมกับลุงผมเป็นเสมอๆนะครับเออะไรก็พระสมเด็จเออะไรก็สมเด็จมาโปรดนะครับเออะไรก็เช่าพระเครื่องเช่าสมเด็จเออะไรก็เดี๋ยวก็แลกเปลี่ยนกันแล้วก็แปะเงินกันที่ร้านตัดผม ประดิษฐ์นะครับที่ตรงที่กล่าวมานะครับผมก็ซึมซับคำว่าพระสมเด็จมาตั้งแต่เด็กแต่ผมก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรรู้แต่ว่าเป็นพระเครื่ององค์เล็กๆสีขาวๆนะครับนะฮะก็มีการพูดคุยกันนะครับ มันจึงฝังจิตฝังใจผมมาตั้งแต่เด็กนะครับความว่าพระสมเด็จนะครับ ผมก็เชื่อว่าลุงผมคงมีพระสมเด็จบ้างแน่นอนนะครับแต่ไม่ตกถึงผมนะครับลุงผมให้พระสมเด็จผมเป็นพระสมเด็จ เผ่าศรียานนท์ปี2495ให้ผมมาปัจจุบันก็ยังอยู่นะครับแต่ที่เหลือเนี่ยไม่รู้ลุงเก็บเอาซ่อนไว้ไหนนะครับนะได้ยินว่าแกเอาใส่ไว้ใน พระพุทธรูปแล้วใส่ไปแล้วก็เทปูนปิดทับแล้วพระองค์นั้นก็ไปอยู่กับ ลูกพี่ลูกน้องผมแล้วก็สืบทอดกันไปกันมาจนหายไปไหนไม่ทราบสูญร้านก็ปิดไปเกือบ15 ปีประมาณแล้วนะครับก็เอาเป็นว่าผมก็ซึมซับคำว่าพระสมเด็จดังนั้นผมจึงอยากรู้ว่าพระสมเด็จเป็นอะไรและอีกคำหนึ่งที่ผมเคยพูดในหลายๆคลิปเมื่อ 2-3 ปีก่อนก็คือคำว่าเช่าพระนะครับเขาก็พูดว่าไปเช่าพระมาเท่านี้100 บาทเท่านี้10 บาทอย่างเงี้ยนะครับหลาย10 บาทเช่ามาผมก็นึกในใจนะผมก็ถามเตี่ยว่า พระนี่เขาเช่ากันวันละเท่าไหร่เหรอ <laughs> นะครับด้วยความเป็นเด็กนะหรือพระนี่เขาเช่ากันเป็นเดือนไม่เตี่ยก็เขาใช้คำว่าเช่านะครับจนถึงตอนหลังถึงจะมารู้ว่าคำว่าเช่าพระก็คือการซื้อพระ แต่คนโบราณเนี่ยนะครับคลิปนี้ขอนานหน่อยนะครับ สำหรับคนที่เป็น FC ผมแล้วอยากจะรู้เรื่องราวแบบนี้นะครับถึงจะมารู้ทีหลังว่าคือคนโบราณเนี่ยเขาพยายามเลี่ยงคำว่าซื้อพระขายพระมันดูเหมือนไปเป็นบาปอย่างเงี้ยนะครับเขาจะใช้คำว่าเช่าพระกันมันจะดูดีนะผมก็มารู้ที่นั่นนะความหมายของคำว่าเช่าพระมันก็คือการซื้อขายพระกันนั่นเองนะครับ ก็เคยเล่าไปนะเพราะนั้นพระสมเด็จมันเป็นเสน่ห์มากนะครับ เดี๋ยวไว้ผมจะเล่านะเตี่ยก็มีนะครับซึ่งตอนนั้นผมก็รู้ไม่ทันก็ให้เพื่อนแม่ไปเป็นสมเด็จบางขุนพรหมพิมพ์เส้นด้ายนะครับกุเก่าพอนึกย้อนกลับไปมันใช่นะครับ ก็ไม่ทันแล้วตอนนั้นไม่รู้เรื่องพระเครื่องนะครับก็โอเคนะฮะก็มาถึงจุดหนึ่งนะครับกลับมาในเรื่องของเสน่ห์ของพระสมเด็จนะครับ นะฮะ ท่านจะตามทันหรือตามไม่ทันไม่เป็นไรผมพูดแบบไม่มีสคริปต์ผมพูดจากสมองผมประสบการณ์ผมและทักษะในการคลุกคลีกับ เซียนพระรุ่นเก่าจนถึงเซียนพระในยุคปัจจุบันผมเป็น generation ที่คลุกคลีกับเซียนพระรุ่นเก่าและคลุกคลีกับน้องเซียนพระรุ่นใหม่ๆซึ่งหลายคนก็เก่งกับผมนะครับผมก็แค่ประมาณนะครับก็นะครับพระสมเด็จมีเสน่ห์มากเพราะอันดับหนึ่งก็คือข้อที่หนึ่งก็คือได้ขึ้นชื่อว่าเป็นจักรพรรดิของพระเครื่อง นะครับเป็นจักรพรรดิของพระเครื่องนะครับเป็นเบอร์หนึ่งในเบญจภาคีนะครับผมคงไม่ต้องพูดว่าเบญจภาคีมีอะไรบ้างมันจะเสียเวลานะครับและในบรรดาสมเด็จ ก็ยังมีอยู่3วัดที่ได้รับความนิยมซึ่งอันดับหนึ่งแพงสุดก็คือวัดสมเด็จพระสมเด็จวัดระฆังอันดับ2ก็คือพระสมเด็จบางขุนพรหมและอันดับ3นะครับก็คือพระสมเด็จเกศชัยโยนะครับที่เหลือก็ไม่ใช่เบอร์หนึ่งถือว่า3วัดนี้เป็นเบอร์หนึ่งและมีมูลค่าหลายๆล้านสวยๆเป็นนับ10ล้านนะครับ10ล้าน20ล้าน30ล้านแล้วจะพูดกันไปนะครับแต่ท่านอย่าลืมว่าทำไมสมเด็จมันถึงแพงนะครับเพราะว่าถ้าสมเด็จสวยๆนะครับสวยๆฟอร์มเต็มๆเนี่ย เงินไม่ใช่ความหมายสำหรับคนรวยนะครับคนที่มีบารมีนะครับเขามีพระสมเด็จกันเนี่ยเขาอาจจะซื้อตอนนั้นมาเมื่อ 20-30 ปีก่อนสัก10ล้านแต่วันนี้ อาจจะมีคนที่ต้องการแล้วเงินไม่ใช่ปัญหาอาจจะบุกเจ้าของพระถึง50ล้านก็เป็นไปได้หมด แต่ไอ้คนรวยบอก50ล้านเขาก็ไม่ได้มีความหมายสำหรับเขาเพราะเขารวยอยู่แล้ว อาจจะต้องบุกกันเป็นเท่าไหร่ก็แล้วแต่ขึ้นอยู่กับความพอใจของเจ้าของพระกับคนที่ต้องการจะซื้อ ว่าฟิตแค่ไหน ถูกไหมครับว่าฟิตแค่ไหนนะฮะที่จะ อยากจะบุกกันนะครับนะฮะเพราะฉะนั้นพระสมเด็จเนี่ยฟังแล้วเหมือนเวอร์วังอลังการนะก็คือ พระอะไรว่าแม่งโทษนะโคตรแพงเลยหลายสิบล้านอะไรเงี้ยโม้เมาหรือเปล่าผมว่ามันก็โม้เหมือนกันแต่มันก็เป็นไปได้ครับเพราะว่าสำหรับคนรวยที่มีพระสมเด็จในระดับสุดยอด นะครับองค์ในตำนานเนี่ยในระดับประเทศเงินมันไม่ใช่ปัญหาสำหรับคนรวยเพราะฉะนั้นการที่เขาจะอาจจะซื้อ ผมก็ไม่อยากจะพูดเดี๋ยวจะกลายเป็นเชียร์ไปนะครับมันไม่ใช่ความหมายมันไม่ได้มีความหมายสำหรับเรื่องเงินแต่ความพึงพอใจที่จะได้เป็นเจ้าของพระในระดับตำนานหรือในระดับประเทศที่จะบุกกันเป็นหลายสิบล้านนะครับ แต่เสน่ห์อีกอย่างหนึ่งของพระสมเด็จอีกอันหนึ่งก็คือ พระพุทธคุณนะครับซึ่งเป็นพุทธคุณอันเลื่องลือและลือลั่น นะครับของพระสมเด็จนะครับที่ได้รับการนิยมชมชอบ มานานแล้วก็ถ้าพูดถึงเรื่องปาฏิหาริย์ นะครับปาฏิหาริย์หรือ พุทธคุณของพระสมเด็จก็มีมากมายเล่ากันไม่จบนะครับเล่ากันวันนี้ถึงพรุ่งนี้เช้าก็เล่ากันไม่จบทั้ง3วัดนี้นะครับนี่คือเสน่ห์อันที่2นะครับนะอันที่3ก็คือนะครับ เนื้อพระธรรมชาติของพระ นะครับ ถ้าคุณเป็นคนที่ชอบพระสมเด็จหรืออาจจะเพิ่งเริ่มสนใจถ้าคุณหยิบพระสมเด็จสักองค์หนึ่งนะครับองค์นี้เป็นสมเด็จบางขุนพรหมนะครับพิมพ์เส้นด้าย นะครับพิมพ์เส้นด้ายสภาพสมบูรณ์ถ้าคุณได้มีโอกาสส่องพระ ได้ดูหน้าดูหลังดูข้างดูธรรมชาติของความเก่า พระสมเด็จ โดยเฉลี่ยนะครับผมให้ค่าอัตราเฉลี่ยอายุประมาณ160ปีโดยเฉลี่ยบวกลบหรืออาจจะเก่ากว่านั้นก็ได้นะครับ ในยุคสมเด็จโตที่ท่านยังมีชีวิตอยู่เพราะท่านมรณะ2415นะครับผมก็เฉลี่ยว่าพระสมเด็จน่าจะสร้างโดยประมาณ 2,400 บวกลบเพราะท่านคงไม่สร้างตอนท่านมรณภาพหรือตอนท่านชราภาพมากๆผมเฉลี่ยว่าพระอายุ พระสมเด็จไม่ว่าจะเป็นวัดระฆังหรือบางขุนพรหมเฉลี่ยประมาณปี 2400 ปัจจุบัน 2564 พระอายุประมาณ 164 ปีหรืออาจจะมากกว่านั้นนะครับเพราะนั้นเนี่ย ความเก่าตรงนี้ความเป็นธรรมชาติของมวลสาร นะครับปูน คราบกุ ความเก่าการยุบตัวการแห้ง ธรรมชาติของความเก่านั้นเนี่ยนะครับ มันมีเสน่ห์การยุบตัวของมวลสารการตัดด้านหลังด้านหน้านะครับต่างๆเวลาท่านได้มีโอกาสส่องพระสมเด็จแท้ๆนะครับ มันจะมีเสน่ห์ส่องเท่าไหร่ก็ไม่มีวันเบื่อนะครับผมเนี่ย ส่องทั้งวันครับนั่งทำงาน New Normal ที่บ้านนะครับผมจะต้องมีตลับพระนะครับอย่างเงี้ย ตลับสแตนเลสอย่างเงี้ยนะครับก็ใส่หรือใส่ที่คอนะครับผมมีพระสมเด็จมันไม่คงผมมีพระสมเด็จหลายองค์ไม่ใช่องค์เดียวนะครับเพราะนั้นเนี่ยนะครับ สลับกันส่องครับเดี๋ยวองค์โน้นบ้างองค์นี้บ้างนะครับสลับกันส่องไปเรื่อยๆนะครับ ส่องเท่าไหร่ก็ไม่เบื่อครับยิ่งส่องมากยิ่งจำมาก ทักษะในการดูพระจะเก่งขึ้นมากขึ้นนะครับผมเคยบอกแล้วนะครับว่านะครับข้อแตกต่างเพียงข้อเดียวระหว่างนักสะสมพระกับเซียนพระข้อเดียวเองครับที่เหนือชั้นกว่ากันก็คือ เซียนพระได้เห็นพระแท้มากกว่านักสะสมพระทั่วไปเท่านั้นเองครับ เมื่อเขาเห็นพระแท้มากกว่าการจดจำธรรมชาติของความเก่ามวลสารเนื้อหาพิมพ์ทรงมันจะมีมากกว่านักสะสมพระทั่วไปที่นั่ง นั่งคิดเอาเองว่าแล้วก็ไปซื้อหนังสือนะครับเล่มละเป็นพันหลายๆพันหรือเป็นหมื่นเพื่อที่จะมาดูนะครับแต่อย่างที่ผมบอกไปนะครับเซียนพระเก่งกว่านักสะสมพระเพียงข้อเดียวคือเขาเห็นพระแท้มากกว่าเท่านั้นเองครับเมื่อเขาเห็นมากกว่าเขาก็จดจำได้มากกว่านะครับการที่คุณจะเป็นพระสมเด็จคุณต้องมีองค์จริง การที่คุณจะเป็นจริงๆนะผมใช้คำว่าเป็นจริงๆนะฮะ คุณต้องมีพระแท้ดูครับหรือเป็นเจ้าของ นะครับซึ่งเราคงจะพูดกันต่อๆไปนี่ปาเข้าไป13นาทีแล้วนะครับอาจจะรวมจากคลิปก่อนหน้านั้นที่เอามาผนวกกันก็ตามเนี่ยนะเพราะฉะนั้น พระสมเด็จถ้าคุณได้มีโอกาสส่องเนื้อของเขานะครับส่องมวลสารโดยใช้แว่นขยายนะครับ ไม่ต้องไปถึง 1000x นะครับเอาแค่ 10x มาตรฐานที่เขาซื้อกันมาเล่นกันมานะครับส่องทั้งวันครับไม่เบื่อผมนั่งทำงานไม่เคยเบื่อในการส่องพระสมเด็จไม่ว่าจะเป็น วัดระฆังบางขุนพรหมหรือเป็นเกศชโยนะครับเขามีเสน่ห์มากครับคุณได้ดูธรรมชาติความเก่ามวลสาร แต่ต้องเป็นพระแท้นะ เพราะนั้นเนี่ยตรงเนี้ยมันเป็นเสน่ห์ของพระสมเด็จจริงๆครับ นะครับผมสรุปนะครับพระสมเด็จมีเสน่ห์ก็น่าจะเป็นหนึ่งนะครับก็คือเป็น อันดับหนึ่งของพระเครื่องคือจักรพรรดิของพระเครื่องสองพุทธคุณที่เลื่องลือและลือลั่นนะครับสามก็คือ มวลสารความเก่าของพระสมเด็จที่ส่องเท่าไหร่ก็ไม่เบื่อหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กันนะครับแล้วก็หวังว่าท่านเนี่ยนะครับจะได้มีพระสมเด็จกับเขาสักองค์หนึ่งนะครับ ซึ่งเดี๋ยวต่อไปมันจะมีอีกหัวข้อหนึ่งนะครับในเรื่องของพระสมเด็จมันไกลเกินเอื้อมจริงหรือจริงไหมนะครับซึ่งผมจะทำเป็นตอนที่2วันนี้มาพูดถึงพระสมเด็จนะครับเพราะก่อนจะจบนะผมอยากจะบอกนะครับ ผมเปิดคอร์สสอนดูพระสมเด็จเป็นรุ่นที่3แล้วนะครับรุ่น2เต็มไปแล้วนะครับผมเปิดคอร์สสอนดูพระสมเด็จรุ่นที่3นะครับสอนด้วยพระองค์จริงคุณจะได้ดูพระองค์จริงนะครับอย่างที่ผมกล่าวไปคุณจะไม่มีทางเป็นพระสมเด็จอย่างแท้จริงถ้าคุณไม่เคยเห็นพระแท้นะครับผมสอนตัวต่อตัวนะฮะโปรดฟังอีกครั้งนะครับผมสอนตัวต่อตัวนะ ไม่ได้สอนเหมารวมเป็นห้องนะครับเพราะ ลูกศิษย์ผมแล้วก็ FC ผมหลายคนว่าเคยไปเรียนเป็นกลุ่มแล้วมันไม่เป็นแล้วก็ไม่ได้ผลนะครับสอนแต่รูปใครก็สอนได้ครับแต่การสอนด้วยพระองค์จริงนั้น มันคงไม่ง่ายนะครับเพราะฉะนั้นผมสอนด้วยพระองค์จริงและสอนตัวต่อตัวนะครับครั้งแรกประมาณ2ชั่วโมงถึง2ชั่วโมงกว่าจนกระทั่งคุณเป็นนะครับ ผมนะครับมั่นใจว่าท่านจะเป็นพระสมเด็จอย่างน้อย 50% ในการเรียนครั้งแรกตัวต่อตัวเท่านั้นนะครับไม่ได้สอนเป็นกลุ่มเป็นหมู่นะครับ ซึ่งท่านจะดูคลิปที่ผม ทำไว้ให้ดูนะครับนะฮะเป็นตัวอย่างของลูกศิษย์หลายคนที่เรียนไปแล้วผมจะแคปเอาไว้ตรงนี้ท่านดูได้นะครับนะฮะก็นะครับเป็นการเรียนตัวต่อตัวนะครับแล้วก็ ผมจะเคี่ยวกรรมท่านเป็นอย่างแน่นอนนะครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์รีบสมัครกับผมนะครับ ท่านเป็นแน่นอนถ้ายกเว้นท่านมีปัญหาเรื่องสายตากับสมองเท่านั้นนะครับมีความไม่ปกติ เรื่องสองเรื่องนี้นะครับท่านถึงจะไม่เป็นหรือเป็นได้น้อยแต่ถ้าไม่มีปัญหาเรื่องสมองเรื่องอัลไซเมอร์เรื่องสายตานะครับท่านเป็นแน่นอนนะครับลูกศิษย์ผมนะมีตั้งแต่คนอายุ30กว่านะครับจนถึงคนอายุ70ใน2รุ่นที่ผ่านมานะครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับ ผมอาจจะสอนได้ไม่นานนะครับถ้าพระสมเด็จของผมขายไปแล้วไม่มีสอนผมก็จะไม่สอนและผมก็ไม่ง้อสอนนะครับเป็นการเรียนตัวต่อตัวอย่าว่าหยิ่งนะฮะอย่าว่าหยิ่งนะครับวิชาความรู้มันไม่ได้มาโดยง่ายนะครับ ครับก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กันครับในหัวข้อเสน่ห์ของพระสมเด็จซึ่งนะครับ ขอให้ท่านติดตามผมไปหลายๆคลิปชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตาม FC ครับพี่โด่ง FC ครับอาจารย์โด่งนะครับจะมีตรงนี้ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้นะครับที่จะเป็นประโยชน์ต่อท่านทุกท่านนะครับสวัสดีครับ